แข่งจบไปเรียบร้อยสำหรับบอลซูซูกิคัพนัดแรกไทยกับอินโดนีเซียไทยนำไป 4-0 เรามาดูทัศนะของทางพี่น้องสปป.ลาวนะครับให้ทัศนะเรื่องนี้ว่าอย่างไง สำหรับคอมเมนต์เอามาจากเพจของกีฬาลาวเนชั่นแนลทีวีนะครับ มาดูกันว่า ทางพี่น้องสปป.ลาวเขาให้ความเห็นเรื่องนี้ว่าอย่างไรมาติดตามรับชมนะครับ เกมอินโดนีเซียมีไอเดียมากมายเสียดายท้ายไม่คมแต่ทีมไทยมีอุปกรณ์ครบทั้งกลางหลังและหน้า ตอนนี้ระดับทีมชาติไทยข้ามเวียดนามขึ้นระดับหนึ่งและทะลุทีมอื่นในเอเชียถึง2ระดับไปแล้วนะครับ เสียดายที่เวียดนามไปเร็วเกินไปถ้าได้มาในรอบนี้เกมคงยากขึ้นสำหรับไทยว่างั้นนะครับ ดูทักษะและความกล้าหาญของผู้เล่น บวกเก่งมากถ้าทีมไหนมี3สิ่งนี้ก็ทำได้เหมือนไทย เพราะรวมๆแล้วทีมอื่นขาดความมั่นใจไม่กล้าเล่นเหมือนทีมไทย คิดว่าปีนี้เป็นปีของเขาแต่ไม่ชอบนิสัยของนักเตะที่ชอบดึงเวลาเสียบอลว่างั้นนะครับ ครอบครัวบอลไทยจากรุ่นสู่รุ่นยังเก่งมาทุกรุ่น เพราะได้รับบำเหน็จได้รับความชอบค่าเหนื่อยเงินอัดฉีดไม่พูดเยอะ ฟันจะแห้งว่างั้นนะครับ ยอมรับว่าไทยเล่นได้ดีปีนี้ถือว่ายินดีล่วงหน้าไว้เลยว่างั้นนะครับ นี่แหละที่เขาเรียกว่าที่สุดแห่งความสามารถเทคนิคเกมชาตินิยมฟุตบอล และอุปกรณ์ครบ ว่างั้นนะครับ ประเทศไทยชนะแชมเปี้ยนอย่างเดียวเท่านั้น ต้องยอมรับว่าเขาเล่นได้ดีแต่ระบบของเขาไม่ดีพอในระดับเอเชียว่างั้นนะครับ และคอมเมนต์นี้บอกว่า เหมือนเด็กม.ต้นเตะกับมหาลัยว่างั้นนะครับ ดูพวกเขาพัฒนาไปไกลแล้วสำหรับสโมสรฟุตบอลบ้านของเขา ถ้าเปรียบเทียบกับเขาแล้วพวกเราน่าอายมากว่างั้นนะครับ เป็นคอมเมนต์ของพี่น้องสปป.ลาว ในผลบอลซูซูกิคัพที่ไทยแข่งกับอินโดนีเซียไทยชนะ 4-0 เอามาให้รับชมพอหอมปากหอมคอนะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ ผลการแข่งขันหรือฟุตบอลหรือคอมเมนต์ต่างๆทัศนะของเพื่อน ต่างชาติต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลไทยจะนำมาเสนอให้รับชมรับฟัง สำหรับนัดต่อไปทีมฟุตบอลไทยจะแข่งขันกับอินโดนีเซียในวันที่ 1 มกราคม 2565 เวลา 19:30 น.อย่าลืมติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยได้แชมป์ซูซูกิคัพ 2020 ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ด้วยนะครับ